เชี่ยนี่แม่งรุด กูรู้วิธีใส่กูซื้อมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งรู้วิธีใส่อ่ะเนี่ยข้างล่างกัน เพิ่งรู้ไอ้เนี่ย ถอดอันนี้นี่ไงวะ อ๋ออันนี้ สมองไปมั้ยเนี่ย เบอร์ จริงๆมันเบอร์ ของคนอื่นแม่ง สูง เท่าเสาได้อะของกูได้แค่เนี้ย เห็นละ
นั่งไปเถอะไอ้เหี้ย
ฮะ
นั่งเล่าไปเลยผมขอทีหลัง
ให้กูเล่าคนเดียวด้วย เหมือนกับถ่ายเบื้องหลังไปในตัวได้ใช่ไหม ถ่ายอะไรดีวะ เอาคอนเทนต์เลยดิ
อะไรอะ
ฮะ
พ่อ
ถ่ายคอนเทนต์อะไรดีวะ
ไม่รู้
ไม่มีฮะคอนเทนต์อะไรทำวะ
ไม่มีอะไรทำเลยโอ้
จริงมันไม่มีคอนเทนต์อะไรทำนี่ดูไว้กดติดตามไว้ กว่าพวกกูจะคิดคอนเทนต์ในแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันนานขนาดไหน ใครชอบก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะกด2ที <laughs> จะกด2ทีก็แล้วกัน กด2ทีอ่ะมันเป็นอะไรนะ ยูซับใช่ไหม
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ถ้าใครรู้ก็บอกมาด้วยนะครับ อ๋อเครื่องเทนอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ยหน้ามืดมันอยากรับเลย
จริงเหมือนกูเลยกูก็อยากรับเนี่ย เอาอะไรดีวะ เปิดกูอัลบั้มทำไปแล้ว คิดออกแล้ว ทำให้หานี่ดีไหม คลิป ที่เองไปถ่ายก็สื่อสารอ่ะ เราน้ำมันมันเมื่อถ่ายหานี่ไหม เล่าเหตุการณ์ก่อนนะนี่น่ะ ถ่ายไหมน่าสนใจดีนะ
น้ำมันเลย
ฮะ
น้ำมันเลย
ไม่ถ่ายก่อน ถ่ายเหตุการณ์ก่อนนะนี่ไง ก่อนที่น้ำมันจะเบิ้ลอ่ะ ถ่ายไหมวะ
อย่าว่ามันอะไร มันต้องไปบนครับไปดูที่เดิม
ไม่เองแค่เล่าไงเองแค่เล่าเฉยๆเองไม่ต้องเอาภาพประกอบมา
เราต้องมีภาพประกอบอะไรนะ
คลิปนั้นยังไม่ได้ตัดต่อเลย <laughs> ดองไว้ <laughs> เราถ่ายกันนานแล้วแหละเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายวันไหนสมองเบลอหมดละทำอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่าถ่ายคลิปนี้แล้วกันเนาะ แต่ว่าเองแค่เล่าเฉยๆ
พยายามไม่ได้
<coughs> อันนี้เราได้ถ่ายรายการเสือนั่งรอจบไปที่เรียบร้อยละ ก็จะ on air หลังที่ผมลงคลิป อันนั้นแหละ <laughs> พอได้พูดไปแล้วในต้นคลิปนะครับ เห็นหน้าผมปะเนี่ย เห็นหน้าผมปะ นะครับ อันนี้เราก็จะไป เล่นน้ำกันละ
ไม่